สวัสดีตอนเช้านะครับที่บ้านสวนมาสเตอร์ป้อมเกษตรฟาร์มนะฮะ วันนี้นะครับมานอนอยู่ในสวนเนาะ นะครับ นี่ แดดกำลังออกเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่บ้านสวนเกษตรฟาร์ม นะฮะ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขนะในตอนเช้าๆนะครับของทุกๆวันนะฮะ นี่นะครับ เราปลูก พันไม้หายากไว้เยอะเลยนะฮะเดี๋ยวออกดอกแล้ว ก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นกันอีกนะครับ ชิวๆนะครับกับความสุขเนาะ ที่บ้านสวนของเรานะครับ เนี่ยนะฮะ พื้นที่16ไร่ด้วยกันนะครับ ปลูกแน่นหมดเลยนะจากที่เป็นท้องทุ่งนานะถม แล้วก็ ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะครับ ก็มีดูแลทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้าง อาจจะมีตายไปบ้างนะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยเนาะ นะครับตายก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เราก็ซ่อมใหม่ปลูกใหม่นะครับ ก็จะเห็นนะครับพันไม้ทั้งสองข้างทางเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ อาจจะไม่เขียวขจีเท่าไหร่ เนาะ อันนี้เป็นทางเข้านะฮะที่ผมเดิน นะครับ อันนี้ก็ถมเองนะฮะถมทางเข้าเองนะครับ ตอนนี้ถนนก็แคบลงแล้วรถไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าได้เนาะ เวลาเปิดสวนก็จะต้องทำ ที่จอดรถใหม่ นะครับ ยามว่างเราก็กำจัดหญ้าแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็เวลาหญ้าแห้งหญ้าเน่าแล้วนะฮะก็ ใช้จอบขูดเนาะขูดออกมากองไว้นะครับเพื่อรอไปใส่โคนต้นไม้นะแต่ต้องให้แห้งนะครับ นั้นเดี๋ยวก็ขึ้นเหมือนเดิม แต่หญ้าจะหนามากเลยนะครับ เราใช้ระบบ ในเรื่องของ การปราบหญ้านะฮะ ด้วยการใช้ผ้าใบคลุมนะฮะให้หญ้าตายนะครับ นี่เป็นทางเข้าสวนนะครับ สองข้างทางก็ จะมีทั้งไม้ประดับมีทั้งอะไรด้วยนะฮะแต่อาจจะดูแห้งแล้งไปหน่อย นะครับ เมื่อวานนี้ไปกราบพระ ไปวัดมาทั้งวันนะฮะก็ไม่ได้ รดน้ำนะครับ บรรยากาศภายในก็เป็นแบบนี้แหละ นะข้างทางก็อาจจะมี มะม่วงมีอะไรนะครับ โอ้สะเดาทวาย เยอะเลยนะครับ ต้นมันสูงเนาะ แล้วก็ เราก็ไม่ได้ สอยกินนะครับ ภรรยาก็ทำงานประจำเนาะก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ผมก็รดน้ำอย่างเดียวนะฮะก็ไม่ได้แหงนดูหรอก นี่ ดอกบานหมดแล้วเป็นสะเดาทวายนะครับการที่จริงเขา ถ้าไม่มีต้นไม้ปกคลุมนะเขาก็จะดกมากเลยนะครับช่อของเขา นี่นะฮะคือบรรยากาศในสวนนะครับ เก็บภาพมาฝากทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ